เมื่อฝันของผมคือการไม่ต้องทำงานและเป็นพ่อบ้าน กลับต้องมาดูแลไอดอลที่ดังที่สุดในประเทศ ตอนที่ 1 ไอดอลที่หิวโหย สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ สภาพห้องของผม เด็กม.ปลายธรรมดาธรรมดาที่เป็นห้องปกติทั่วไป ในวันนี้กลับมีเด็กผู้หญิงมาเยือน แต่เธอไม่ใช่เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา เสร็จแล้วครับ หอมจัง จะทานแล้วนะคะ โอ้ อร่อยวิญญาณแทบออกจากร่าง เธอคือเรโอโตซากิ ไอดอลที่ดังที่สุดในญี่ปุ่น จากวงมิลเฟสตาร์ ผมกับเธอได้เจอกันยังไงนั้น คงต้องย้อนกลับไปเล่าซะหน่อย เช้าวันหนึ่ง โรงเรียนมัธยมเฮเซ ในโรงเรียนที่ผมศึกษาอยู่นั้น มีไอดอลอยู่ด้วย แถมเรายังอยู่ห้องเดียวกันอีก ลินทาโร่ชิโดะม.5 ต่อไปหน้าที่ 69 คุณโอโตซากิ ค่ะ ชื่อของเธอคือเรโอโตซากิ ผมทองยาวสลวยสวย เพราะเธอเป็นลูกครึ่ง รูปร่างการแต่งตัวดูงดงามกว่านักเรียนปกติ หน้าตาและเสียงดังนางฟ้า คงไม่แปลกถ้านักเรียนทั้งโรงเรียนจะเป็นแฟนคลับของเธอ เอ้าจบแล้วเหรอ โทษทีครัวมัวแต่ฟัง HCG TV อยู่ เอาไปว่าให้ผ่านแล้วกัน ขอบคุณค่ะ ส่วนตัวผมไม่ได้สนใจคนดังอะไร นี่คือมุมมองจากคนปกติทั่วไป คุณโอโตซากิ ฉันได้ดูเพลงใหม่ทรงอย่างแบดแล้วนะคะ เพราะมากเลย ขอบคุณค่ะ ผมขอลายเซ็นได้ไหมครับ จะเอาไปบูชา3เวลาหลังอาหาร สิ่งที่ต่างจากตอนแสดงนั่นคือ ตัวจริงของเธอเป็นคนที่นิ่งและสุขุมมาก แม้จะมีคนรายล้อมเธอขนาดไหนทำให้เดายากว่าตัวเธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ คุณโอโตซากิก็ยังเป็นที่นิยมเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะฮะ เพลงของเธอก็ดังไม่แพ้กัน ดูยอดวิวสิ คนละเรื่องกับ HCG TV เลย แถมคอมเมนต์ชาวต่างชาติก็เริ่มเยอะขึ้นนะ เอ๊ะ งั้นเราไปลองคุยกับเธอมั่งดีไหม นี่คือเพื่อนสนิทของผม ยูกิโอะ อินาบะ หลายคนชอบเข้าใจผิดว่าเขาเป็นผู้หญิงบ่อยๆ แต่ที่จริงเขาเป็นผู้ชาย มั้งนะ วันนี้มีงานพิเศษหรือเปล่าลินทาโร่ มีน่ะ เป็นงานชั่วคราว แถมได้เยอะกว่าปกติด้วย ไหนบอกความฝันคือไม่ต้องทำงานไง ดูยุ่งจังเลยนะ ก็ช่วงนี้อาจารย์เธอกำลังดังน่ะ อาจารย์ยูเกสึ อิชิโกะ นักวาดมังงะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของลินทาโร่ ตอนนี้อาจารย์และผู้ช่วยอ่ะ งานล้นมือเลย ฉันก็เลยต้องเข้าไปช่วย ถึงตอนนี้ฉันต้องทำงานหาตังค์ แต่ความฝันฉันยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในอนาคตฉันจะต้องหาผู้หญิงที่ทำงานเลี้ยงฉัน ฉันจะกลายเป็นพ่อบ้านใจกล้าให้ได้ มันเป็นจุดมุ่งหมายของเรามาตลอด ใครจะอยากทำงานทั้งชีวิตกัน ดูมุ่งมั่นจังเลยนะลินทาโร่ แต่ก่อนอื่นหาแฟนให้ได้ก่อนดีเปล่า เอาล่ะนักเรียนเปิดหน้า 69 นะ เนื้ออะไรกินแล้วปลอดภัยที่สุด สมชายตอบสิ เนื้อหอยครับเพราะมันมีอย. ไปยืนหน้าฉัน จะดูกี่ทีกี่ทีก็สวย ไอดอลงั้นเหรอ อยากรู้จังว่าเธอจะเจอความกังวล หรือความยากลำบากแบบพวกเราไหมนะ ยังไงก็สู้ๆแล้วกัน เราเอาใจช่วย เหนื่อยหน่อยนะครับอาจารย์ยูซุกิ ผมเอาคาราบาวแดงมาฝาก ขอบคุณมากเลยนะลินทาโร่เธอนี่เป็นคนเอาใจใส่ดีจริงๆ อาจารย์ครับ นี่ได้หลับหรือยัง อดนอนแค่2 คืนเองจิ๊บจิ๊บ จิ๊บที่หน้านะครับ ไปนอนซะ งั้นผมลุยงานต่อเลยแล้วกัน เป็นต้นฉบับที่สวยงามมากมิน่าล่ะ อาจารย์ถึงไม่อยากให้ใช้คอมพิวเตอร์ช่วย ลินทาโร่มาดูนี่สิจ๊ะ มันไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่กระดาษเปล่า หลอกให้มาเฉยๆ อ้าวจารย์เดี๋ยวโบกหัวทิ่ม กลับได้เลยนะจ๊ะลินทาโร่ ให้ผมอยู่ช่วยต่อได้นะครับ ไม่เป็นไรแล้วจ้าตอนนี้งานสบายขึ้นเยอะ โอเคครับงั้นผมลินทาโร่ ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือกันเสมอมานะ มีปัญหาอะไรโทรเรียกผมได้ทุกเวลาเลยนะครับ ผมจะรอดูผลงาน รอชมได้เลย ป้ายหน้าสะพานควาย สะพานควาย ดึกป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้แถวนี้มีคนขับรถหรูแบบนี้ด้วยเหรอ เอ๊ะนั่นมัน ชุดนักเรียนโรงเรียนเรานี่ ผมทองทองดูยังไงก็คุณโอโตซากิชัดๆดูเหมือนเราสองคนจะกลับบ้านพร้อมกันไม่ยักกันรู้แฮะว่าเธอก็อยู่แถวนี้ด้วย เอาเป็นว่าเราอย่าเข้าไปยุ่งดีกว่าเดี๋ยวเราเผลอไปทักแล้วมีคนถ่ายรูปขึ้นมาเธอจะซวยเอาต่างคนต่างอยู่แล้วกัน เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยระวัง เป็นอะไรหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะแต่ผมจำเป็นต้องอุ้มคุณไว้ คิโดะ คุง เอ๊ะ เมื่อกี้เธอเรียกชื่อเราเหรอ <coughs> บังเอิญจังนะครับเป็นอะไรหรือเปล่าทำเอาผมตกใจแทบแย่ นี่เป็นอะไรไปให้ผมเรียกรถพยาบาลไหม ฉันหิวอ่ะ อีหยังวะ ก็จบกันไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไรไว้มาดูกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ